สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรพรเงินยวงค่ะ
และดิฉันนางสาวกานต์พิชชา สัมฤทธิสุทธิ์นักศึกษาปริญญาตรีปีที่หนึ่งหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีตอนนี้เราอยู่ที่ เอ เอส เทเลวิสสาขาสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณอนุกรเชื้อรามัน ผู้จัดการสาขา เอ เอส เทเลวิสสาขาสองพี่น้องค่ะ ตอนนี้คุณอนุกรเชื้อรามันรอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกานต์พิชชา สัมฤทธิสุทธิ์นะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรพรเงินยวงค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกหนูขออนุญาตสัมภาษณ์คุณอนุกรเชื้อรามันเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรและภาวะผู้นำยุคใหม่
ได้
และประสบการณ์ทำงานของคุณอนุกรเชื้อรามันค่ะ
ค่ะก่อนเข้าสู่การสัมภาษณ์นะคะต้องขอขอบคุณคุณอนุกรเชื้อรามันนะคะที่เสียสละเวลาในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ขออนุญาตเข้าสู่การสัมภาษณ์เลยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วภาพที่เธอส่งมาให้
ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณอนุกรเชื้อรามันแนะนำตัวเองนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็อ่าชื่ออนุกรเชื้อรามันนะคะอันนี้ก็เป็นอ่าผู้ช่วยแล้วกันนะคะผู้ช่วยผู้จัดการสาขาเทเลวิสสาขาสองพี่น้องนะคะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับน้องๆนะคะให้ฟังนะคะ
ค่ะอยากทราบว่าทำไมถึงเลือกทำงานด้านนี้คะแล้วก็มีแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรในการทำงานครั้งนี้คะ
ส่งมา น้อง
ค่ะการทำงานด้านนี้นะคะก็อันดับแรกเลยก็คือเกี่ยวกับ
อันนั้นภาพมาที่ทานเธอเอาให้ดู
การเรียนของเราเนี่ยเราเรียนมาเกี่ยวกับอ่าด้านการอ่าการจัดการทรัพยากรนะคะแล้วก็เกี่ยวกับอ่าการอ่าด้านการตลาดนะคะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการตอนแรกอันดับอันดับแรกคือ
เอาให้เสร็จแล้ว ทานเฟอร์
ร้านของเราเนี่ยเป็นร้านเกี่ยวกับร้านโทรศัพท์นะคะเราก็จะมีเกี่ยวกับการขายโทรศัพท์อ่าการขายแพ็กเกจนะคะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการขายแนะนำให้ลูกค้าอ่า ซื้อแพ็กเกจแบบนี้หรือว่าตัวเครื่องแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อ่าแรงจูงใจนะคะแรงจูงใจในการทำงานด้านนี้ก็คือ
ค่ะ
จ้ะ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะอยากทราบว่างานด้านนี้มีลักษณะเป็นยังไงคะแล้วทำอะไรบ้างค่ะ
เอ่องานที่ร้านนะคะก็จะเกี่ยวกับอ่าการขายเครื่องนะคะเสนอโปรโมชันนะคะแล้วก็มีการติดอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะแล้วก็งานด้านนี้มีลักษณะอะไรบ้าง
ทีเดียวเลย
อ่า หลายๆอ่าของเราเนี่ยจะมีองค์กรหลายองค์กรนะคะหรือว่าจะมีหลายๆหน้าร้านในการขายเครื่องแล้วก็อ่าจำหน่ายแบรนด์นะคะของเราเนี่ย
เอาชิ้นปัจจุบันนี้ เอา มันต้องเป็นวันที่สาม
จะมีการขายเครื่องนะคะแล้วก็แบรนด์ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยก็จะเป็นพวก Samsung Oppo Vivo นะคะแล้วก็ตัว iPhone นะคะ
มีแล้วมันไม่ได้ อ๋อล่าสุดเหรอ ยังไม่มีเลย ก็อันนี้ยังไม่ได้ส่งเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองทำ
อันนี้จะเป็นเครื่องขายหน้าร้านที่เราจะมาเสนอขายให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะและอะไรคือจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของงานด้านนี้บ้างคะ
อ่าจุดอ่อนนะคะถ้าหน้าร้านเราเนี่ยลูกค้าน้อยนะคะเราก็จะทำยอดในการขายเนี่ยได้น้อยลงนะคะแต่จุดแข็งก็คือหน้าร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่ทุกคนรู้จักนะคะอ่า เอ เอส นะคะเป็นอ่าบริษัทชื่อดังนะคะยังไงยังไงทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการใช้เครือข่ายนะคะหรือว่าแบรนด์ของ เอ เอส อยู่แล้วอันนี้คือจุดแข็งของเราค่ะ
ค่ะ เคยพบเจอปัญหาในงานบ้างไหมคะ
ปัญหานะคะปัญหาในงานก็คือเอ่อ ก็ทุกงานนะคะจะมีปัญหา ของมันเองนะคะเราก็มีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับงานที่เราเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอ่างานบริการนะคะหรือว่าเกี่ยวกับงานเอกสารกับทางหน้าร้านเนี่ยเราก็มีอ่ามีปัญหาทุกทุกทุกรายการค่ะ
ค่ะแล้วก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาที่ว่าเราเจอเนี่ยยังไงบ้างคะ
อ่าแนวทางในการแก้ไขนะคะของเราเนี่ยหน้าร้านเราเนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลนะคะให้กับพนักงานทุกท่านนะคะได้ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะหรือว่ามีโปรนะคะหรือว่าตัวเครื่องไหนบ้างที่มีการนำเสนอนะคะให้กับลูกค้าแล้วก็ส่วนลดให้กับลูกค้าค่ะก็จะเป็นแนวทางที่จะชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบว่าอ่าตัวเครื่องหน้าร้านเราเนี่ยหรือว่าแพ็กเกจหน้าร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ จุดมุ่งหมายในการทำงานของท่านคืออะไรคะ
จุดมุ่งหมายในการทำงานนะคะก็จะมีหลายๆด้านเลยค่ะนะคะเราก็คือ จริงๆแล้วคือการทำงานด้านเนี้ยเป็นงานบริการนะคะเราต้องอ่าเสนอโปรหรือว่านำเสนอสินค้าให้กับลูกค้านะคะให้เข้าใจนะคะเกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้เอ่อข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนกับอ่าการเข้ามาใช้บริการหน้าร้านเราค่ะ
ค่ะแล้วจากประสบการณ์การทำงานของท่านอ่ามีอะไรจะฝากหรือว่าแนะนำแนวทางอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะเอ่อถ้าใครสนใจนะคะที่จะทำงานด้านนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อลองศึกษานะคะเกี่ยวกับงานอ่างานด้านบริการนะคะให้เยอะนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะเจอเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยหลายรูปแบบในการทำงานนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เราเสนอลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงตามที่บริษัทกำหนดไว้ค่ะก็อยากให้ทุกคนน่ะลองอ่าเข้ามาเปิดใจนะคะแล้วก็เข้ามาใช้บริการกับทางหน้าร้าน เอ เอส สาขาสองพี่น้องเราด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณอนุกรเชื้อรามาอีกรอบนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวังว่าจะมีประโยชน์กับการดำเนินงานสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาแนวทางค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ